ก็ลูกหอยมันก็เป็นจังนี้แหละเนาะ
อืม
อยากกินก็บ่ได้กินก็ลูกหอย
พ่อก็อยาก ลูกก็บ่ให้กิน <laughs> เป็นยังไงคำแรก
ลูกบ่ให้กิน
พากันออกไปตลาดนะทุกคนเนาะ ไปหาซื้อเครื่องซื้อของก่อน หาซื้อพวกแฟบพวกสบู่
เมาตะเมาหนึ่ง
ออกไปเบิดทุกคนเลยทุกคน ไปใช้กันไปนำกันนะทุกคน อยู่บ้านเขาเจ้าแต่คือบ้านเจ้าของเนาะทุกคนเนาะ อยู่จนมีความชิน ชินแฮง แบบมันผูกพันนะนะทุกคน อยู่มาจนเขาข้าวกรุงเทพแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ถนนเส้นนี้ ย่างออกไปตลาดเนาะทุกคนเนาะไปหาซื้อพวกแฟบสบู่ยาสีฟันพวกนี้ เซเว่นนี่โซลาเข้าตลอดนะทุกคน แต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เข้า เซเว่นนี่ประจำเนาะทุกคนเนาะ มีความคิดฮอดทุกอ่าโมเมนต์ของการอยู่อยู่นี่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นตลาดนาซอยหม่องที่โซลาอยู่เนาะทุกคน มารอบนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบ เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเลยมารอบนี้ คล้ายๆเขาจะเลิกขายไปหลายเติบเนาะทุกคน อันนี้ก็แบบใหม่เลยตัวนี้
แม่นลูกนอน
มากินร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำ คิดฮอดแห้งร้านนี้ กลับมาก็มากินเลยเนาะทุกคน สายสี่แต่แซ่บ ตอนอยู่กรุงเทพ กินแต่ร้านนี้เนาะทุกคน กลับบ้านไปก็ยังคิดฮอดฝีมือเราอยู่เนาะ กลับมาก็ต้องมาลอง คิดฮอด <laughs> ขาประจำของพ่อเปติ เอ้านี่มันเป็นตาแสบเลยทุกคนนี่บ่ให้พ่อเปติ เนี่ยมันเป็นตาแพบตาแสบตัว
ไงลองกินเบิดแล้วลองทดสมเทียบกันเด้อบัดนี้ มองได้แซ่บก็
ก็ลูกหอยมันก็เป็นจังนี้แหละเนาะ
อืม
อยากกินก็บ่ได้กินก็ลูกหอย
พ่อก็อยาก ลูกก็บ่ให้กิน <laughs> เป็นยังไงคำแรก
ลูกบ่ให้กิน
<laughs>
บ่ต้องเอาเมื่อดอก ฮะ
เอาแต่พระ แม่เพียงนะ
เบิ่งผักตำลึงทุกคน งามแท้ๆเนี่ย ถ้าหากคิดใส่สมัยตอนสลาอยู่นะบ่ยั่งแล้วนี่ สลาเก็บไปต้มใส่มาม่า ตาสะออนไหม มีแต่ยอดไหมทุกคน มันกินมันขึ้นริมรั้วเด้นี่ คิดใส่ตอนสมัยสลาอยู่นี่ห่วยสลาเก็บไปขัวใส่หมูไปต้มใส่มาม่าแซ่บเสยเด้นี่
นี่ฉันน้ำปลาเลยนะ
พูนตึกนั่นทุกคนเป็นตึกโรงงานอยู่นี่ก็เป็นโปรเจกตึงเนาะ
กับน้ำ ยังไงได้
โปรเจกตึงของอัน
กินนวด
หมู่บ้านละมั้ง
ยาติ
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
กินนวด กินครับผม
ไปตึกนั่นตึกแรกเลยก็คือเป็นโรงงานเนาะทุกคนเนาะ
ไม่ใช่
ตอนนี้มาแต่ตลาด
ไปเลยนะ
นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นโรงงานข้างบนนี่ก็เป็นหมู่พักของพนักงานเนาะ